สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล บ้านไผ่เมืองพล งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขชุดสองตัว แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน สอง สี่ ชุดสองตัว สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด ชุดสามตัว สองสองสาม สองสี่หนึ่ง ล่างให้เด่น แปด กับ เก้า ชุดสองตัว แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเก้า หนุ่มบรบือ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขชุดสองตัว แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดสอง เก้าสอง แปดสี่ เก้าสี่ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ